ทุกตน ตัวสวยๆก็เปิดทุกตนนะพี่นะแบบนี้ เดี๋ยวนะผมหาไฟก่อน เดี๋ยวนะ พี่ มันทำไมมันเป็นอย่างนี้ สวยๆนะตัวนี้ อยู่ด้วยกันมานานแล้วตัวนี้ <laughs> นะพี่นะอยู่ด้วยกันมานานแล้ว เนื้อดินอยู่ประมาณนี้ นะครับ สวัสดีพี่ๆทั้ง62ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมพระงั่งนะฮะ นะครับ ใครถูกใจองค์ไหนแคปรูปส่งมาได้เลยนะพี่ชายนะ เกรดตุ่มก็มีนะครับเกรดตุ่ม นะครับ เกรดตุ่มนี่ก็เหลือต้นเดียวนะช่วงนี้ นะครับสวัสดีพี่ๆทั้ง123ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ นะครับ ถูกใจองค์ไหนจัดได้เลยนะพี่นะ ลองนำไปพกพาดูได้นะพี่นะงั่งเป็นอะไรที่หนุนดวงนะพี่นะ ลองนำไปพกสักตนสองตนนะพี่นะ รู้เรื่องนะพี่นะ ส่วนมากใช้งั่งนี่จะติดเลยนะครับ จะติดใจเลยนะพี่นะ ในสายมันสามารถสัมผัสได้นะพี่นะงั่งเนี่ย นะครับ สัมผัสได้ว่า ดีไม่ดีเนี่ยแฝงดูได้นะพี่นะสัมผัสดูทันทีได้เลยนะพี่นะ นะครับ หัวจับนำแบบนี้ นี่แบบนี้เป็นตัวหวงแหนของผมอยู่นะช่วงนี้ นะครับตัวนี้มีประมาณสัก3ตนนะ ซื้อมานานแล้วนะตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ล้างมาแล้วนะพี่นะอยู่ประมาณนี้ สวยๆยิบยิบ ไม่ปล่อยนะพี่นะเอาไม่ดูเฉย <laughs> ไม่ปล่อยนะพวกนี้เอาไว้ดูเฉยนะพี่นะ นะครับ ใครอีกได้ตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะถูกหน่อยนะ ขายตามสภาพของผิวโลหะนะพี่นะ สวยหน่อยก็แพงนิดนึงนะครับ อยู่ใครอยากได้ตัวนี้ จัดไปได้เลยนะพี่นะ นะครับ สุดจัด นี่ตัวสวยๆผมนะ ตัวสวยๆเมื่อกี้เหมือนจะได้ไฟนะ แต่มันเป็นยังไง นี่ประมาณนี้นะพี่นะผิวแท้ๆเขานะสวยๆ <laughs> อ๋อ มีของแท้ไหมแท้ทุกตนนะพี่นะแท้ทุกตน รับประกันให้เลยนะพี่นะ นะครับ ผมรับประกันให้ทุกตนนะพี่นะ ออกจากผมไปนะ นี่ตัวสวยๆนะพี่นะ ตัวนี้เป็นพระชัยนะครับพระชัยนะ สวยๆยิบๆองค์นี้ก็พี่ชาย แบ่งปันมาให้นะองค์นี้ ถือว่าถูกใจมากเลยนะครับอยู่ด้วยกันมาก็นานนะครับ องค์ราคาตั้งแต่ 2,500 จนถึงหลายๆหมื่นนะพี่นะ ราคานะครับ นะครับ ถ้าตัวสวยๆหลายๆหมื่นนะครับ ตัวนี้ผมเปิดตัวนี้นะครับผมเปิดไว้ที่ 47,000 นะครับ ตัวนี้นะพี่ๆนะ ตัวเดียวนะครับเปิดไว้ 47,000 นะครับ นะครับสภาพตามนี้นะพี่นะไปอีกได้นะครับ นะครับตัวนี้นะครับ ไหนนะ มีหลายๆตัวนะเดี๋ยวหาก่อน ตัวนี้ผมเปิดไว้ที่ 35,000 พี่นะ นะครับ ตัวนี้นะ นะฮะ นี่นะ สวยๆแบบนี้นะ นะครับ แต่ถ้าไม่สวยหน่อยถ้าแบบนี้สภาพแบบนี้นะสภาพแบบนี้เปิดไว้ที่ 2,500 นะครับ นะครับ แบบนี้นะ สภาพขายตามสภาพเลยนะครับความสวยนะครับ ใครได้แม่เป๋อนะแม่เป๋อแม่เป๋อแบบสภาพยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะนี่นะ ได้ครับ ตัวนี้แม่เป๋อนะครับ ยังไม่ได้ถูกนำไปใช้นะถ้านำไปใช้เขาก็จะอยู่ประมาณเดี๋ยวนะผมหาก่อน ไหนอ้าวไปไหนเนาะ อยู่นะหาก่อนด้วยนี่ หาก่อนอยู่ไหนเอ่ย ผมไม่รู้ว่าเก็บแม่เปิดไว้ไหนหมดนะ หาตอนนี้หาไม่เจอ <laughs> หาไม่เจอเลยช่วงนี้โหอยู่ไหนเว้ย อ่ะ ไม่เจอจริง เอ๊ะเมื่อกี้เยอะอยู่นะ เอาไปตัวนี้ก่อนเลยกันนะ สวัสดีพี่ๆทั้ง147ท่านนะครับ นี่นะ ตัวนี้ ผิวเขาจะ ยังไม่เปิดนะพี่นะสองตนนี้นะครับ สองตัวนี้ผิวยังไม่เปิดนะ ถ้านำไปใช้หน่อยนะ ผิวเขาจะเหมือนพ่องัดนะ เดี๋ยวนะผมนำผิวมาให้ดูก่อน นี่นะ ผิวเขาจะเป็นเหมือนแบบนี้นะ นี่ แบบนี้นะ แบบนี้ นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ แฝนไม่ทันนะ เพราะมีเยอะไง ซื้อเข้ามาเยอะจัด ซื้อมาก็เป็นร้อยตนนะพี่ๆนะ จะซื้อเข้ามาอีกอยู่นะพี่ๆนะ จะซื้อเข้ามาอีกอยู่นะครับ ซื้อเข้ามาทุกวันนะ ซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะ คัดอยู่นะ คัดแบบตัวสวยๆนะ นะครับ แบบ ถ้าใครถูกใจก็แบ่งให้ไปอย่างเงี้ย ถ้าไม่ถูกใจก็เก็บไว้นะ เพราะเราสายอนุรักษ์ด้วยนะพี่นะ ไม่ใช่ขายอย่างเดียวนะ นะครับ นี่ ตัวนี้อาจารย์ใหญ่แบ่งมานะตัวนี้ ก็พอมีนะพี่นะ พี่ชายนะ แบ่งก็พอมีนิดๆหน่อยๆนะพี่นะ แบ่งเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวเจ๊ง <laughs> นะพี่นะ แบ่งเยอะไม่ได้ นะพี่ ต้องมีกำไรนิดหน่อยนะครับ นะครับ บางตนก็ได้มาแพงนะพี่นะ บางตนถ้าต้นไหนที่ได้มาถูกก็แบ่ง แต่ต้องมีกำไรนิดหน่อยแหละ ติดมือนะพี่นะ นะครับ อยากได้ตัวไหนพี่ลองทักเข้ามาดูได้เลยนะพี่นะ พูดคุยกันได้เรื่องราคานะพี่นะ นะครับ แบ่งให้ แบ่งได้แบ่งนะพี่นะ ช่วงนี้ร้อนนะ ร้อน <laughs> แอดมินบิดเลยเมื่อกี้ โอ้โห พูดเล่นนะพี่นะ ไม่ได้ร้อนอะไรนะช่วงนี้ หยอกเล่น นะพี่นะ ตัวนี้สวยนะ สวย พี่ๆ นะครับ ตัวที่สวยผมมีเยอะนะ ตัวที่สวยพิมพ์นี้นะ สวยๆไหนนะ หาก่อนช่วงนี้ ไอพิมพ์ไหลแบบ ไอ้นี่นิดนึง ตัวนี้นะ ตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้ผิดทรงเพราะว่า ผิดทรงนะพี่นะ เขาเรียกผิดทรง ทำไมถึงผิดทรงเนี่ย ตัวนี้เป็นผมหวีนะ มันมาผิดทรงในช่วงที่ ที่ตรงนี้แบนไปนิดนึงนะครับมองไปเนี่ยมันผิดทรงเลยนะ นี่นะพี่นะ ครับตรงนี้ แบนหักเนี่ย คือผิดทรงเลยนะครับ แต่ก็น่าจะติดมือตอนนี้ผมว่าเพราะว่าใครมองเขาก็รู้แล้วนะ ถ้าอย่างนี้ผิดทรงเลยนะ ถ้าตรงนี้มันบี้นะพี่นะมองมาเนี่ยมันไม่สวยเลยนะครับ ไอตัวไม่สวยนะ แต่ผิวโลหะเขาดีนะแต่มันผิดทรงนะ ในช่วงนี้นะแต่ถ้าขายก็ต้องขายถูกแหละ นะครับ เขามองมันผิดทรง มันก็มองเคืองๆนะถ้าเรามองแบบไอ้ มืออาชีพหน่อยนะพี่นะถ้าเป็นในสายของงั่งนะ ถ้าในสายคนเล่นจริงๆนะ ครับ แต่ถ้าคนไม่รู้เนี่ยเขาก็จะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าคนที่เล่นกันบ่อยๆเขาจะรู้นะ ว่ามันผิดทรงเลยเขามองปุ๊บเดียวเขารู้เลยนะว่ามันทะแม่งทะแม่งแล้วอย่างเงี้ย ที่จริงเนี่ย องค์รูปลักษณะเนี่ยถูกต้องหมดนะพี่นะแต่ว่ามองอีกทีหนึ่งว่ามองดูในช่วงเนี้ย มันคือมันผิดเลย เพราะมันบี้ไงพี่นะในช่วงนี้นะ ครับมันบี้ตัวนี้ก็น่าจะติดมือนานนะ ไปนะเดี๋ยวผมหา สวัสดีพี่ๆทั้ง110ท่านนะ